เรียนดี มีความสุข Active Learning การเรียนรู้อย่างมีความสุข จะต้องมีแนวคิดพื้นฐานเกิดจากความรักและความศรัทธาให้กับนักเรียน เพราะความศรัทธาเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ดีที่สุด บริหารงานโดย นายสลักศรี สารศาสตร์บัญชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขื่อน เขื่อนศึกษาคาร การเรียนรู้ที่ดีเกิดจากการได้สัมผัสและสัมพันธ์กับของจริงและธรรมชาติ การเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองและบุคคลรอบข้าง ช่วยให้การปรับตัวได้อย่างเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ประยุกต์กระบวนทัศน์ใหม่ทางการศึกษาในการจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย การพัฒนาให้เด็กเป็นคนดี เก่ง และมีความสุข ต้องมีความสมดุลในการจัดกระบวนการเรียนการสอน บรรยากาศ และสภาพแวดล้อม โดยให้เด็กได้สนุกสนานกับกิจกรรมการเรียนรู้ และเสริมสร้างประสบการณ์ที่สร้างสรรค์ ให้ผู้เรียนมีความสุขตามสภาพจริง และกระบวนการประเมินตามสภาพจริง ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาให้เด็กเป็นคนดี เก่ง และมีความสุข การเรียนรู้ผ่านการคิดระดับสูง การพัฒนาการคิดให้แก่เด็กปฐมวัย ช่วยให้เด็กสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และยังเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหา และตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม และมีเหตุผล ทั้งยังเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้และการคิดในระดับที่สูงขึ้น การจัดประสบการณ์ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้มีประสบการณ์ตรง ลงมือกระทำด้วยตนเอง ทั้งกิจกรรมการเล่น กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สามารถช่วยเสริมสร้างและพัฒนาการคิดให้แก่เด็กปฐมวัยได้ การเรียนรู้จากการลงมือทำ โดยการจัดกิจกรรมจะต้องให้เด็กได้ลงมือทำผ่านการปฏิบัติ เพื่อให้เด็กได้รับการเรียนรู้ผ่านการกระทำนั้นๆ จนสามารถสร้างเป็นองค์ความรู้ของตนเองขึ้นมาได้ และการจัดประสบการณ์ให้สอดคล้องกับแบบการเรียนรู้ของเด็ก เด็กได้ลงมือกระทำผ่านการเรียนรู้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ซึ่งได้แก่การเคลื่อนไหว การเล่านิทาน สำรวจ เล่น สังเกต สืบค้น ทดลอง และการคิดแก้ปัญหาด้วยตนเอง การเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ได้ฝึกการทำงาน และการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ เป็นกิจกรรมที่มุ่งฝึกให้เด็กได้มีโอกาสฟัง พูด สังเกต สำรวจ คิดแก้ปัญหา ใช้เหตุผล และฝึกปฏิบัติ ให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสาระที่ควรเรียนรู้ การเรียนรู้แบบสืบเสาะสำรวจหาความรู้ คือการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสและส่งเสริมให้เด็กได้ตั้งคำถาม ลองสำรวจปัญหาต่างๆ เด็กสนใจและต้องการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กได้แสวงหาและศึกษาค้นคว้า เพื่อสร้างองค์ความรู้ของตนเอง ช่วยพัฒนาและฝึกฝนทักษะในการคิด การแก้ปัญหาของผู้เรียน